เรื่องราวเริ่มต้นด้วยผู้เป็นแม่ได้นำน้องบาสไปฝากเลี้ยงไว้กับเพื่อนที่ชื่อนลิศลาตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม ซึ่งนลิศลาก็ได้อาศัยอยู่กับแฟนทอมที่ชื่อวราพร ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายของวันที่ 8 พฤศจิกายน ทั้งสองคนได้รับจ้างทำความสะอาดที่บ้านพักแห่งหนึ่งย่านถนนหทัยราษฎร์เขตมีนบุรี แล้วก็ได้พาน้องบาสไปด้วย แต่ระหว่างนั้นทั้งสองอ้างว่าน้องบาสทั้งดื้อและก็ซนทำให้ทนไม่ไหว ทอมสาวที่ชื่อวราพรเลยได้ลงมือทุบตีน้องบาสจนสลบแน่นิ่งไป
ในระหว่างที่ทำความสะอาดเนี่ยเด็กได้หนีออกจากบ้านไงแล้วก็ไป มีรปภ.ช่วยจับเด็กไว้ได้แล้วก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยโทรมาต่อว่าว่าเอาเด็กมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเกิดความโมโหแล้วก็เลย ตีทำร้ายเด็กแต่ ก็ไม่ยอมรับนะครับไม่ยอมรับว่าได้กระทำการรุนแรงอะไรไปบ้างเพียงแต่บอกว่า ตีไปสองทีนะครับไอ้ที่ตีสองทีเนี่ยอาจจะเป็นแค่ ไม่อยากจะรับผิดมากไปกว่านั้น
หลังลงมือทำร้ายน้องบาสจนแน่นิ่ง ทั้งสองคนก็ได้หิ้วร่างของน้องบาสขึ้นซ้อนรถจักรยานยนต์และตรงไปหานายเรวัตซึ่งเป็นพ่อของนลิศลาที่บ้านพักย่านทุ่งครุครับ
ในขณะที่ขับรถจะกลับมาเด็กก็มีอาการอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมดสติไปก็เข้าใจว่าตายก็พามาพบผู้ต้องหาที่สามคือพ่อของผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือนายเรวัตเนี่ย มาปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าเหมือนกับว่ากลัวความผิด